กราบสวัสดีเพื่อนช่างทุกๆผู้ทุกคนนะครับผมเนาะ มื้อนี้เฮาสิมาตัดทรง taper fade นะครับ ขาวสามฝั่งครับ ช่างสิขึ้นทรงด้วยเบอร์ 1 นะครับเนาะ แล้วก็สิมากันขอบคมๆแบบนี้ครับ ทางหน้าเฮาก็โกนลงมาแบบนี้เลยนะ กันลงมาแบบนี้เลยครับผม ข้างๆเฮาก็สิเจาะทรงแล้วก็เฮ็ดให้คมๆแหน่เนาะครับเนาะ มันก็สิได้เด่นนะครับเนาะ น้องบอกว่าสิบ่เอาผมขึ้นหลายนะครับ เฮ็ดให้เป็นประมาณรองทรงกลางๆแหน่ หรือว่าบ่ต้องสูงหลายนั่นล่ะครับ ประมาณนั้นล่ะครับ เฮาก็คุยกับลูกค้าก่อนเนาะว่าเฮาสิเอาแบบใดเนาะครับเนาะ ทางหลังเฮาก็สิมาเฮ็ดเป็นรูปไข่นะครับ เฮ็ดวนๆขึ้นไป แล้วก็ใช้เบอร์ 0.5 ตักขอบขึ้นไป สะบัดข้อมือนะครับผม นี่ครับ สะบัดข้อมือขึ้นไปแบบนี้เพื่อสิบ่ให้กินผมเทิงๆหลายนะครับ สิให้เฮ็ดเฟดแต่ทางล่างนะครับผม อันนี้ช่างสิใช้แบตเตอเลี่ยนเปล่านะครับ ปรับฟันลงมาเบอร์ 0.2 นะครับผม ค่อยๆเก็บขอบเบอร์ 0.5 กับอันที่เฮาเฮ็ดขอบไว้ข้างล่างแบบเมื่อกี้นะครับเนาะ นี่ครับ ค่อยๆเก็บขอบให้มันเป็นขั้นนะครับผม นี่ครับ ช่างเลือกใช้แบตเตอเลี่ยนตัวนี้นะครับ เหตุผลที่ว่าใช้แบตเตอเลี่ยนตัวนี้ก็คือว่าแบตเตอเลี่ยนตัวนี้มันเงียบครับผม มันเป็นแบตเตอเลี่ยนไฟฟ้าที่เงียบมากเลยครับ ช่างชอบ แล้วก็มันเฮ็ดให้ฟันร่อนช้ามากครับผม นี่ครับ ทางนี้คือกันนะครับผม เฮ็ดใส่ฟันรองเบอร์ 0.5 นะครับ ใส่ฟันรองเบอร์ 0.5 เนี่ย ตักขึ้นแบบนี้ ใส่ข้อมือสะบัดขึ้นนะครับผม มันสิบ่กินผมด้านบนนะครับ ครับ เสร็จแล้วตรงหั้นเฮาก็สิมาใส่แบตเตอเลี่ยนเปล่า ปรับฟันมา 0.2 นะครับผม 0.2 แล้วก็ค่อยเก็บขอบให้มันเป็นขอบเป็นขั้นแบบนี้เนาะ ค่อยๆเลีย ใส่ข้างแบตเตอเลี่ยนนะครับ สิบ่ค่อยใส่โตแบตเตอเลี่ยนทั้งเบิดนะครับ ช่างสิใส่แค่ขอบปลายๆแบตเตอเลี่ยนนะครับ ที่ตักขึ้นสะบัดข้อมือขึ้นนิดนึงนะครับผม นี่ครับ ตามภาพตามรูปเลยนะครับ นี่ฮะ ถ้าเฮายังเก็บบ่ได้ เฮาก็ต้องปรับฟันลงมาหน่อยนึง เพื่อจะให้มันเก็บมันเนียนกว่าเก่านะครับเนาะ อันนี้เฮ็ดให้เห็นชัดๆนะครับเนาะ ไผเฮ็ดเป็นแล้วก็บ่ว่ากันครับ อันนี้มาบอกสำหรับช่างที่ยังเฮ็ดยังบ่ทันได้เป็นนะครับเนาะ ผู้ใดเป็นแล้วก็บ่ว่ากันครับ อันนี้มาสอนแค่มาบอกเทคนิคเล็กๆน้อยๆที่ช่างร่ำเรียนมานะครับเนาะ แล้วก็เป็นประสบการณ์ของไผๆหลายๆคนนะครับ นี่ฮะ ใช้แบตเตอเลี่ยน เฮาบ่ต้องไปใส่ฟันรองเปลี่ยนไปเปลี่ยนมาก็ได้นะครับเนาะ เฮาใช้ข้อมือสะบัดสะบัดขึ้นไปก็ได้ครับ ถ้าช่างผู้ใดเก่งแล้วเขาสิบ่ใช้ฟันรองเลยนะครับ ช่างเก่าๆครับ เขาสิใช้แบบนี้เลยครับ ไถขึ้นไปก็สำหรับผมก็ยังบ่ทันได้เก่งปานใด เฮาก็ต้องค่อยๆเรียนรู้ไปนะครับ เฮา